สวัสดีครับ พบกับผม Arider วันนี้จะนำพาท่านผู้ชมไปพบกับรถยนต์ที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้จะเป็นรถรุ่นไหนค่ายอะไรไปรับชมกันได้เลย เมื่อไม่นานนี้ทาง SAIC บริษัทแม่ของ MG ได้เผยภาพรถยนต์คันหนึ่งที่พวกเขาตั้งชื่อให้มันว่า MG Cyberster ที่มาในสไตล์ roadster พร้อมกับขุมพลังไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเส้นสายจากภาพที่หลุดออกมานั้น ให้ชวนนึกถึงรถสปอร์ตอย่าง MG ที เอฟ ที่เคยจำหน่ายในช่วงปี สองพันสอง สมัยนั้นยังไม่ได้เข้ามาอยู่ในค่ายอย่าง SAIC ซึ่ง SAIC Motor เปิดเผยว่า MG Cyberster ซึ่งมาจากความต้องการของค่ายที่ต้องการหยิบรถสปอร์ต สอง ที่นั่งกลับมาทำตลาดอีกครั้ง หลังจากที่เคยประสบความสำเร็จในอดีต แต่อย่างไรก็ตามหาก Cyberster เกิดขึ้นจริง ทางด้านขุมพลังและเทคโนโลยีต่างๆ จะต้องทันสมัยกับโลกแห่งยานยนต์ เช่น ด้านขุมพลังไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และการเชื่อมต่อเครือข่าย ห้าจี ที่สามารถพูดคุยกับรถได้ รวมถึงระบบไร้คนขับที่อาจจะถูกติดตั้งกับรถคันนี้ ซึ่งความพยายามนี้ไม่ใช่ความพยายามแรกของ SAIC ที่จะรื้อฟื้นความสำเร็จของรถสปอร์ตจาก MG ในสมัยที่ยังเป็นแบรนด์อังกฤษแท้ๆ เพราะก่อนหน้านี้ในปี สองพันสิบสี่ ทางค่ายเองได้มีการปล่อยภาพสเก็ตของรถสปอร์ต สอง ที่นั่งออกมาให้แฟนๆชม จนกระทั่งปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมาได้เปิดตัว MG Emotion รถสปอร์ตไฟฟ้าต้นแบบที่แวววาวจะเริ่มต้นสายผลิตในปี สองพันยี่สิบ นี้ แต่อย่างไรก็ตามก็ขึ้นอยู่กับว่า SAIC ต้องการเล่นโปรเจกต์นี้จริงหรือไม่ ถ้าหากเล่นจริงเราก็จะได้เห็นรถสปอร์ตที่ติดโลโก้ MG อย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวนะครับ หากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันได้เลย หากคุณชื่นชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ และไม่อยากพลาดข่าวสารก่อนใครก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยละครับ วันนี้กับผม Arider ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ